เมื่อตอนเป็นเด็ก คนไทยทุกคน คงเคยได้ฟังคำสอนจากพ่อแม่ ว่าให้เรารัก และภูมิใจในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และวันหนึ่งเมื่อเราโตขึ้นมา และได้อยู่ในบ้านเมืองที่ร่มเย็นเป็นสุข มันได้พิสูจน์แล้ว ว่าคำสอนเหล่านั้น เป็นเรื่องที่ถูกต้อง และเราทุกคน ควรปฏิบัติตาม
แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ การตั้งคำถามและความคิดเห็นที่แตกต่างย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา อาจเลือกไปทางซ้าย หรือทางขวา อาจเลือกชอบคนนี้ หรือเลือกเกลียดคนนั้น อาจเลือกสวมสีเหลือง อาจเลือกใส่สีแดง อาจสวมหลากสี หรือไม่มีสี แต่ความแตกต่าง ก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเลิกรักสามสิ่งที่เราเคยรักมาตลอด
เมื่อเราคิดแตกต่าง ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องแตกแยก และเราก็ไม่ได้เห็นผู้อื่นเป็นศัตรูของเรา เพราะทุกวันนี้คนไทยทุกคน ได้อยู่บนผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุข กว่าหลายๆประเทศในโลกนี้ เพราะเราคนไทยทุกคน อยู่ภายใต้ร่มโพร่มไทรเดียวกัน
เพราะฉะนั้น อย่าอาย ถ้าจะลุกมาบอกใครต่อใครว่าเรารักชาติ อย่ากลัว ถ้าจะบอกใครต่อใครว่าเรารักศาสนา และอย่าหวั่นเกรง ภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราจะบอกใครต่อใครว่าเรารักพระมหากษัตริย์
นานแค่ไหนแล้วคะ ที่เราอาจลืมสอนลูกหลานของเรา ให้รัก และภาคภูมิใจในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
ขอฝันใฝ่ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรอมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง
จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เรรู ภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หางมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครั้ง
โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกย้ำ คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประชัน
ยอมอาสัน ก็พระบองเธอของไทย ยอม อาสา ก็เพราะความเถิดของไทย